ทักษิณกลับคุก
โอ้ เห็นไหมมาเรื่อย ถ้าจำกันได้นะครับ อยากจะให้ช่วยกันร้องนะครับ วันนี้จะเอาเป็นออเดิร์ฟนะครับ สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยม ที่ล้อขี้แม่ขี้อก ลิ้วล้อต่อและขี้อกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เทียมสี่เหลี่ยมนั้นมีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยม ลิ้วล้อต่อและขี้อก ลิ้วล้อต่อและขี้อกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เทียมสี่เหลี่ยมนั้นมีสี่ด้านไอ้คนหน้าด้านคือไอ้หน้าเหลี่ยม ลิ้วล้อต่อและขี้หก ลิ้วล้อต่อและขี้หกมันจะตกนรกกะลาหัวไม่เทียม หัวไม่เทียมสี่เหลี่ยมนั้น